สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูอุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูอุ้ยจะสอนเรื่องสถานการณ์และโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบหนังสือมาแล้วไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 63 นะคะ วันนี้คุณครูอุ้ยมีสถานการณ์การบวกมาให้ดู เด็กๆดูรูปภาพนี้สิคะ มีแมวสีขาวอยู่ 3 ตัว แล้วก็มีแมวสีน้ำตาลอยู่ 2 ตัวใช่ไหมคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่ามีแมว 3 ตัว แม่ซื้อมาให้อีก 2 ตัว รวมมีแมว 5 ตัว คุณครูอุ้ยเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเป็นการบวกเราจะดูที่ผลลัพธ์ ถ้าผลลัพธ์เพิ่มขึ้นแสดงว่าเป็นการบวกค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 เขาบอกว่า มีแมวตัวใหญ่ 3 ตัว แมวตัวเล็ก 2 ตัว มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็ก 1 ตัว เด็กๆดูที่ผลลัพธ์นะคะ ตรงนี้ ผลลัพธ์มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ถูกค่ะ ผลลัพธ์มันลดลง แสดงว่าข้อนี้เป็นการบวกหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ มีแมวสีขาว 3 ตัว มีแมวสีน้ำตาล 2 ตัว มีแมวทั้งหมด 5 ตัว ผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะ ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นแสดงว่าข้อนี้เป็นการบวกนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ มีแมวตัวใหญ่ 3 ตัว แมวตัวเล็ก 2 ตัว รวมมีแมว 5 ตัว ผลลัพธ์เป็นยังไงลูก เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ก็เป็นการบวกเหมือนกัน ข้อต่อไปมีแมวตัวใหญ่ 3 ตัว แมวตัวเล็ก 2 ตัว มีแมวตัวเล็กน้อยกว่าแมวตัวใหญ่ 1 ตัว ข้อนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงคะ ผลลัพธ์ลดลงใช่ไหม จากมีแมวตัวใหญ่ 3 ตัว มีแมวตัวเล็ก 2 ตัว แต่มันเป็นยังไง เหลือผลลัพธ์แค่ 1 แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่สถานการณ์การบวกค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ มีแมวสีขาว 3 ตัว แมวสีน้ำตาล 2 ตัว แมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาว 1 ตัว ข้อนี้ผลลัพธ์ก็เป็นยังไงคะ น้อยกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ใช่สถานการณ์การบวกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้า 64 ค่ะ เขาบอกให้เด็กๆเล่าเรื่อง ให้เป็นสถานการณ์การบวก ดูข้อนี้เป็นยังไง มีเด็กผู้ชายอยู่ 4 คน กับเด็กผู้หญิงกี่คนคะ 1 คน รวมมีเด็กทั้งหมดกี่คนได้ไหมคะ ถ้ามีคำว่ารวมแสดงว่าเป็นการอะไรคะ การบวก เพราะว่าผลลัพธ์มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ข้อนี้เช่นกัน สมมุติเด็กๆจะบอกว่ามีรถสีเทาอยู่2คัน มีรถสีฟ้าอยู่1คัน รวมมีรถทั้งหมดกี่คันได้ไหมคะ ได้เช่นกัน หรือมีรถกระบะ3คัน มีรถเก๋ง4คัน รวมมีรถทั้งหมดกี่คันก็ได้นะคะ เป็นสถานการณ์การบวกค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้า 65เขาบอกให้เด็กเติมตัวเลขแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเด็กๆดูรูปภาพนี้ก่อน ภาพนี้มีต้นหอม2ต้น มีต้นผักชี6ต้น เขาถามว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น แต่นี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามเขาถามว่ามีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้นใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่โจทย์บอกเมื่อกี้คุณครูอุ้ยอ่านไปแล้ว เขาบอกว่ามีต้นหอมกี่ต้นนะ2ต้น เด็กๆก็เติมเลข2ลงไปเลยนะคะ มีต้นผักชีเท่าไหร่คะ6ต้น ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ2บวก6เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราจะมาทำผังความคิด จากโจทย์เลย เขาบอกว่ามีต้นหอม2ต้น เด็กๆก็วาดต้นหอมลงไปนะลูกนะ แล้วก็มีต้นผักชีกี่ต้นนะ 1 2 3 4 5 6 เก่งมากค่ะ การบวกคือการเอามารวมกันใช่ไหมคะ เราก็นับต้นหอมและต้นผักชีรวมกันทั้งหมดจะมีเท่าไหร่คะ 8 ต้นนั่นเองค่ะ เวลาโจทย์ปัญหานะคะ คำตอบ เราจะต้องเขียนเป็นเลขไทยเสมอนะลูกนะ หน้าต่อไปหน้า 66 ค่ะ ข้อที่ 2.1 เขาบอกว่าพ่อมีมะละกอสุก3ผล มะละกอดิบ3ผล พ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผลนะคะ โจทย์ถามก็คือพ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล โจทย์บอกพ่อมีมะละกอสุกกี่ผลนะคะ 3ผลถูกต้องค่ะ มะละกอดิบล่ะคะ ก็3ผลเช่นเดียวกัน ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ3บวก3เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็หาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์ได้เลย3บวก3ได้เท่าไหร่นะ ถูกต้องค่ะ3บวก3ได้6นั่นเอง ตอบข้อนี้ก็คือพ่อมีมะละกอทั้งหมด6ผลค่ะ ต่อไปข้อ 2.2 ค่ะ ครูมีเมล็ดถั่วเขียว 5 ถุง ซื้อมาเพิ่มอีก 3 ถุง ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุง ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เห็นไหมคะที่คุณครูอุ้ยขีดเส้นใต้สีแดงไว้ตรงนี้นั่นเองเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุง ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ คุณครูอุ้ยจะขีดเส้นใต้สีเขียวไว้ โจทย์บอกว่าครูมีเมล็ดถั่วเขียว 5 ถุง และใช่ไหมคะ ซื้อมาเพิ่มอีก 3 ถุง ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ จากสิ่งที่โจทย์บอก เราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้5บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ5บวก3ได้เท่ากับ8นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบว่าครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด8ถุงค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะลูกนะ ข้อที่ 3.1 มีคนทำความสะอาดห้องเรียน 9 คน มีคนอาสาช่วยอีก 1 คน มีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมดกี่คน ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ9บวก1เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ เท่ากับ 10 นั่นเอง ข้อนี้จึงตอบว่ามีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมด 10 คนค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3.2 หน้าโรงอาหารมีคนยืน 4 คน คนนั่ง 3 คน มีคนอยู่หน้าโรงอาหารทั้งหมดกี่คน ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ว่ายังไงคะ เก่งมากค่ะ4บวก3เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบ มีคนอยู่หน้าโรงอาหารทั้งหมด 7 คนค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3.3 ใบบัวซื้อขนม 5 ชิ้น แม่ค้าแถมให้ 1 ชิ้น ใบบัวมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เด็กๆจะเขียนว่ายังไงเอ่ย ถูกต้องค่ะ5บวก1เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบว่า ใบบัวมีขนมทั้งหมด 6 ชิ้นนั่นเอง เยี่ยมมากค่ะ วันนี้คุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆไปฝึกทำคณิตคิดเร็วแบบฝึกที่ 1.1 และแบบฝึกที่ 1.2 นะคะ คิดอย่างรวดเร็วเลยนะ วันนี้ขอลาแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ